ความมหัศจรรย์ของลมหายใจ ตอนที่ 2 โดยหลวงปู่สิม พุทธาจาโร คำว่าภาวนาจิตใจดวงที่รู้อยู่นี่แหละ มีสติความระลึกอยู่ ว่าเรานึกบริกรรมใด เราก็ต้องนึกลมหายใจ นึกถึงความตาย นึกถึงความแก่ นึกถึงความชราอันใดก็ให้จิตใจรับรู้ รับเห็นอยู่ภายใน และให้นึก ให้เจริญพินิจพิจารณา อยู่ให้ได้ตลอดเวลา พระองค์จึงสั่งไว้ว่า อันความตายนั้น นึกให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออก เพราะว่าความตายนั้น มันต้องเป็นไปได้ทุกรูป ทุกนาม ทุกผู้ทุกคน ไม่มีใครที่จะเกิดมาแล้วไม่ตาย ความตายนี้ พระองค์จึงเตือนว่า เอาให้ได้ทุกลมหายใจ ถ้าเรานึกได้ทุกลมหายใจแล้ว นั่งก็ตาม นึกได้ เตือนใจให้สงบได้ ไม่ต้องไปวุ่นวายตามรูป ตามเสียง กลิ่นรส โผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ ไม่ให้จิตใจลุ่มหลงไปตามวัตถุภายนอก วัตถุนิยม ให้มารวมมาสงบตั้งใจของตัวเอง ให้มั่นคงอยู่ในใจในตัว ให้เป็นจิตใจดวงเดียวแน่วแน่มั่นคงอยู่ภายใน เมื่อใจนี้ ไม่หลงไปในที่ต่างๆ ชื่อว่าใจรวมเป็นสมาธิตั้งมั่น ไม่ออกไปตามอารมณ์กิเลส นั่งก็จิตใจนึกได้เจริญได้ เรียกว่า ภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่น ยืนอยู่ก็ทำใจดวงนี้ ให้สงบตั้งมั่น นอกจากการนั่งสมาธิ ท่านก็มีการเดินจงกรม คือกำหนดทางสั้นยาว แล้วก็เดินกลับไปกลับมา ภาวนาพุทโธในใจ ภาวนาอานาปาในใจรวมจิตใจเข้าไป ให้สงบตั้งมั่นให้ได้ เมื่อสงบตั้งมั่น สงบเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวแล้ว ได้ชื่อว่า เดินทางถูก รวมใจเข้ามาภายใน ไม่ต้องไปหาที่ไหน สวรรค์ชั้นฟ้า มรรคผลนิพพาน ไม่ได้อยู่ที่อื่น หากมีอยู่ในกายวาจาจิต ของเราทุกคน มีอยู่ในลมหายใจเข้าออก ของตัวเองทั้งนั้นแหละ ถ้ารวมถ้าสงบเข้ามาอยู่ในตัวในใจนี้ ก็จะเข้าใจในการปฏิบัติบูชา ภาวนาละกิเลส ถ้ามัวจะไปหาที่อื่น ไม่มีทางที่จะรู้ได้ เข้าใจ หาไปที่ไหน มันก็ไปติดตัณหา ติดความอยาก ติดตัณหานั้น นัตถิตัณหา สมานที แม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มี ความดิ้นรนวุ่นวายของคนเราภายนอกนั้น ไม่มีที่จบที่สิ้น ตัณหาคือความอยาก ความทะเยอทะยานนี้ พระพุทธเจ้าสอนให้ละให้วาง ให้ดับ คือว่าไม่ต่อเติม ไม่ส่งเสริม ไม่ไปตามอำนาจตัณหา นั่งก็ภาวนารวมใจให้เป็นดวงหนึ่ง ยืนก็ภาวนารวมใจให้เป็นดวงหนึ่ง เดินไปมาที่ไหน ก็ภาวนา จะไปรถไปรา กินนอนอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ภาวนาในใจนั่นแหละ ระวังใจ ไม่ให้มันไปไหนที่ต่างๆ ให้มันมาสงบ มาหยุด มาอยู่ในตัวในใจของเราให้ได้ เอาใจดวงนี้แหละ ให้สงบตั้งมั่นลงไป ทีนี้กิเลสความโกรธ กิเลสความโลภ กิเลสตัณหาทั้งหลายเนี่ย มันห่อหุ้มจิตใจดวงนี้อยู่ กิเลสต่างๆ มันผูกมัดรัดตึงจิตใจของมนุษย์คนเรานี่แหละ ให้ติดอยู่ให้คล้องอยู่ ให้หลงอยู่ให้มัวเมาอยู่ ในรูปเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะ ธรรมารมณ์ กำหนดกายก็ไม่รู้ไม่เห็น กำหนดใจก็ไม่อยู่ คือว่ามันไม่รวมไม่สงบ ไม่ตั้งมั่น อยู่ได้ทุกลมหายใจ อาศัยตัณหาในใจ มันพาว้าวุ่นอยู่ตลอด ทั้งกลางวัน ทั้งกลางคืน ยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ ตัณหาในใจ มันก็ปิดบังจิตใจไม่ให้รู้ ไม่ให้เห็นโทษเห็นภัย วัฏสงสาร พระพุทธเจ้า พระองค์จึงเตือนว่า ให้เห็นทุกข์ คือว่าร่างกายสังขาร รูปนามตัวตนคนเหล่านี้ ไม่ว่าเด็กหนุ่ม แก่ชรา ไม่ว่าคฤหัสถ์และบรรพชิต ความทุกข์มันมีเท่าๆกัน ถ้ามันเจ็บกาย เจ็บไข้ป่วย จะรู้ได้ทีเดียวว่า ไม่ว่าใครๆ มันเจ็บเท่าๆกัน ถ้ามันเจ็บน้อย มันก็หาย บรรเทาไปบ้าง แต่ว่าถ้ามันเจ็บมาก ไม่ว่าพระภิกษุสามเณร ญาติโยมตายได้เหมือนกัน ถ้ามันมากก็ตายได้ ถ้ามันไม่มาก เหมือนทุกวันนี้ มันก็พอแก้ไขไปได้ แต่ว่าเราจะมาแก้ไขแต่รูปร่างกายให้สบาย ไม่ภาวนาละกิเลสในใจนั้นไม่ได้ คือว่ารูปร่างกายนี้ มันไม่ไปไหน มันเกิดมาในโลกมนุษย์ มันก็อยู่บนผืนแผ่นดินนี่แหละ เมื่อมันแก่ชรา หรือโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมาก มันก็ตายอยู่บนแผ่นดินนี้ เอาไปไม่ได้ ไปสู่สวรรค์เทวโลก พรหมโลก ไปสู่นิพพาน ไม่ได้เอากายสังขารอันนี้ไป เอาจิตตาภาวนา เอาดวงจิตดวงใจ ดวงที่รู้ที่เห็น ที่ได้ยินได้ฟัง ที่ภาวนาอยู่ในใจ ทุกลมหายใจเข้าออก เอาจิตดวงนี้ จิตดวงนี้มันก็มีอยู่นี่แหละ แต่ว่าผู้ปฏิบัติในทางพุทธศาสนานี้ ไม่รวมจิตใจของตัวเอง เข้ามาอยู่ภายในนี้ ปล่อยให้จิตใจรั่วไหลไปอยู่ตามอารมณ์เรื่องราวภายนอก วุ่นวายไปอย่างนั้นเอง คือจิตใจมันติดอยู่ในอำนาจของตัณหา ตัณหานั้นมันคอยผูกมัดรัดตึงจิตใจของมนุษย์ ให้คล้อง ให้แวะอยู่อย่างนี้เอง โบราณอาจารย์เจ้าทั้งหลาย ท่านจึงตั้งให้ชื่อว่า ตัณหา ว่ากิเลสมันมี 1,500 ตัณหามี108คือมันมีมากมายนั่นเอง จะไปแก้ที่อื่น มันแก้ไม่ตก มาแก้ที่จิตที่ใจ นั่งภาวนาบริกรรมทำใจให้สงบ เมื่อใจสงบตั้งมั่นดีแล้ว ก็กำหนดรูปนามกายใจของตัวเอง ให้รู้ว่า รูปนามนี้มันไม่เที่ยง ไม่ว่ารูปเรา รูปเขา รูปคนรูปสัตว์ รูปวัตถุทั้งหลาย ก็ตาม มันก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ถ้าหากว่ารูปนี้มันเที่ยงแท้แน่นอน เราไปมาเกิดชาตินี้ ก็มาปฏิสนธิวิญญาณในท้องแม่ ทำไมจึงไม่อยู่ในท้องแม่ตลอดมา ก็เพราะว่า ความไม่เที่ยงนั่นเอง มันอยู่ไม่ได้ เมื่อมันอยู่ไม่ได้ มันก็คลอดออกมา คลอดออกมาแล้ว ก็จะมาอยู่อย่างทารกอย่างนั้น มันก็ไม่ได้ นานเข้า เคราะห์หน้ามีผู้ช่วยดูแลรักษา ให้น้ำให้อาหาร รูปขันธ์อันนี้ก็จะเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาโดยลำดับ เมื่อใหญ่โตโดยลำดับขึ้นมา ถ้ามันไม่แตกไม่ตาย ก็ถึงขั้นวัยแก่วัยชราหมดแล้ว ก็ชำรุดทรุดโทรม มันจะไปไหน มันก็ไปสู่แผ่นดิน ตายแล้วก็ทับถมแผ่นดิน เรื่องมันก็มีเท่านี้